สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้จะมาแถลงข่าวนะคะ ว่าปั๊มอนาคอนด้าไม่ต้องโทรมาถามหน้าร้านเจ้โหดนะคะ เจ๊ขายมา ตั้งแต่ปี 63 นะคะ เลิกขายตั้งแต่ปี 64 แล้วนะคะ เลิกขายนะคะ เนี่ยปั๊มอนาคอนด้านะคะ ประสิทธิภาพด้อยกว่ารุ่นใหม่ รุ่นใหม่เจ๊หามาแล้ว สรรหามาแล้ว มีข้อดี มากกว่าอนาคอนด้าประมาณ 8 ข้อนะคะ ปั๊มอนาคอนด้าเลิกขายไม่ต้องโทรมาถามเจ๊โหดนะคะ เลิกขายแล้วค่ะ ตัวปั๊ม สายโหดนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าทางเดียว และปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้า2ทางนะคะ ตัวนี้น้ำแรงกว่าพวกตระกูลท่อแข็งท่อนาคเยอะมาก 5 เท่าได้ ตัวนี้ก็จะแรงกว่าน้ำเข้าทางเดียว 2 เท่า ส่วนตัวรุ่นใหม่นะคะ น้ำเข้า2ทาง จะเป็นรุ่นเพลาสวมไวนะคะ ตั้งแต่ปีนี้ปี 68 เป็นต้นไป เราจะเป็นเพลาหน้าตาแบบนี้นะคะ เพลาสวมไว นี่นะคะ ผู้หญิงบอบบางแบบเจ๊นะคะ กด ถอดออก แล้วก็สวม เวลาจะใช้ใส่เพลาก็ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็ล็อกเลย สวมไวแบบนี้ อย่าไปใช้รุ่นเก่าเวอร์ชั่นเก่าเชยแล้วนะคะปั๊มอนาคอนด้าร้านเจ๊ไม่ได้ขายนะคะ ข้อดีข้อเสียอยากรู้ทักเพจทักไลน์มาถามได้ว่าข้อดีต่างจากปั๊มอนาคอนด้ายังไง ถ้าจะใช้รุ่นใหม่ทั้งที ใช้รุ่นใหม่น้ำเข้าทางเดียว หรือจะเอาเวอร์ชั่นคูณ2แสบคูณ2น้ำเข้า2ทางเพลาสวมไวค่ะ โอเค ใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษราคาดีๆนะคะ ปีนี้สินค้าเราจะเข้ามาเยอะมาก ราคาจะมีทั้งราคาถูกลง และมีราคาแบบ จัดโปรโมชั่น ลูกค้าสามารถกดติดตามทางหน้าเพจ ช่อง YouTube หรือติ๊งตองTikTok ได้นะคะ ไม่ใช่ติ๊งตอง แล้วคลิปวิดีโอเจ๊มีการ test ทดสอบก่อนที่จะขายจริง เกิน 300-500 คลิปอยู่แล้ว เข้าไปดูใน YouTube ได้ อยากดูพศเกิดต้องดูบัตรประชาชน อยากดูว่าร้านค้าเขามีตัวตนจริง ให้ดูในช่องเพจ YouTube เท่านั้นนะคะ ลงมากกว่า 500 คลิป ตอนนี้มี 1,800 คลิปแล้วค่ะ แล้วก็วิธีการประกอบการดูแลรักษา การซ่อมเพลาคู่มือเรามีให้ลูกค้าครบหมด ถ้าเป็นลูกค้าร้านเราอุปกรณ์อะไร เรามีครบ ขายให้เฉพาะลูกค้าร้านเรานะคะ เพราะว่าเผื่อขายสเปะสปะไปแล้ว ลูกค้าเราไม่มีอะไรให้ลูกค้าเราเฉพาะเขาก็จะด่าเจ๊ได้นะคะ ขายให้ร้านลูกค้าร้านเราเท่านั้น ถ้าคู่มือหายแชทหาย บิลหายหาไม่เจอลูกค้าแค่เพียงแค่ถ่ายเพลา หรือหัวปั๊มมาเนี่ยมันจะมีเพจอยู่ตรงนี้นะคะเพจชื่อร้านเจ้โหดการเกษตรส่วนเพลานะคะเพลา รุ่นใหม่ก็จะเป็นแถบ เทปหนาเหมือนผ้าใบยางรถยนต์นะคะแล้วก็มีโลโก้มีชื่อร้านเจ๊ยิงแล้วตัวย่อเจ้โหดการเกษตรนะคะเนี่ยค่ะทั้งหัวปั๊มทั้งเพลาถ่ายรูปมาเลยถ้าซื้อสินค้าร้านเจ๊จริงถ่ายมาปุ๊บ จะเห็นได้เราจะดูได้เลยว่าเป็นสินค้าร้านเราปุ๊บเราขายอะไรให้แน่นอนอยากได้โปรโมชั่นดีๆก็ติดตามหน้าเพจร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ